ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตก้าวพิมดูตลอดนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มี รัคนาอยู่ในราศีมีนประจำวันที่16พฤษภาคมพุทธศักราช2 5 6 7คอนเทนต์นี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการอาวิชาโหราศาสตร์สวัสดีครับผมอาจารย์เกตก้าวฮินดูทลอดนะครับก่อนจะเข้าเนื้อหาอาจารย์ขอประชา,าสัมพันธ์นิดหนึ่งสำหรับผู้ที่สนใจจะเรียนวิชาโหราศาสตร์จะมีการเปิดการเรียนการสอนนะครับทุกวันอาทิตย์ นะเวลา13นาฬิกาถึง15นาฬิกาหลักสูตร6เดือนนะเดือนละ1000เริ่มวันที่9มิถุนาสนารออาจารย์ผู้สอนก็คืออาจารย์ขออาจารย์เองอาจารย์วิทูลบุญชัยศรีอุปนายกสมาคมหัวรสตั์นานาชาติแล้วก็จะมีอาจารย์กนพัฒนนะครับแล้วก็จะมีอาจารย์นุน่นนะครับร่วมสอนด้วยนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อทางแอดไลน์นะครับด้านข้างได้เลยนะผู้ไม่มีพื้นฐานเลยสามารถเรียนได้นะครับ แล้วก็จะมีช่องทางออนไลน์นะครับแล้วก็เรียนที่สมาคมแต่ไม่มีบันทึกย้อนหลังนะสนใจติดต่อได้เลยครับผมเกดแก้วพินดูตลอดสวัสดีครับที่ดวงดาวเดินจริงไปอยู่ในพบไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไปแต่เราจะใช้ไพ่เทพพินดูเนี่ยมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทํายังไงให้ดียิ่งขึ้นและถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทํำยังไงให้หนักกลายเป็นเบาแล้วก็จะเสริมด้วยไพ่หัวราษาซึ่งจะเป็นการแก้เคล็ดนะครับหรือมาบอก ว่าจะทายังไงให้ดีขึ้นนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยชาวพักเอ่อชาวราศีมีนนะครับก็จะมีดาวประจําตัวนะครับก็คือดาวพระพฤหัสบดีอ่าเราจะเรียกว่าตานุกนะดาวพฤหัสเนี่ยไปอยู่ในภพไหนเดือนไหนก็จะเป็นการบอกเรื่องราวว่าเราจะเจอเรื่องอะไรในช่วงของเดือนนั้นนนนะถ้าเกิดท่านใดเคยผูกดวงด้วยวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดเราจะรู้ว่าเรามีดาวอะไรตั้งรับ ถ้าดาวประัดไปสัมพันธ์นะครับดาวที่ดีก็ให้คุณนะฮะไปเจอดาวศัตรูก็ให้โทษน,นะครับอ่ะนะครับอีกพบเรือนหนึ่งนะฮะในราศีคันูเราจะเรียกว่าภพกรรมะที่แปลว่าการงานการกระทําวิถีชีวิตการดาเนินชีวิตนะครับแน่นอนครับตนุไปหไหนก็ปรากฏว่าตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภนะเราเรียกว่าตนุไปอยู่ในเรือนของสหชะก็แสดงว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับจะเข้าหาคนอื่นได้ดี ตัวเราเองจะทํางานหรือมีปฏิสัมพันธ์นะครับกับสังคมนะครับกับคนหมู่มากกับเพื่อนฝูงนะเป็นช่วงที่มีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงนะครับก็ต้องบอกว่านะครับหลังจากที่ดาวพฤหัสบดีย้ายไปอยู่ในเือนสหชะนะครับชาวราศีมีนที่เคยเก็บตัวนะครับหรือแบบไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับใครตอนนี้เริ่มจะเปิดตัวแล้วด้วยอิทธิพลของดวงดาวนะอีพุเดือนหนึ่งนะครับมาจากเจ้าเดือนกรมมะเนกรรมะสหชะก็ทํางานนะครับกับ คนหมู่มากมากขึ้นนะครับร่วมมือกับคนอื่นมากขึ้นนะครับหรือมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นมากขึ้นจากที่เมื่อก่อนอาจจะปิดกเวทหรืออยากคนเดียวนะครับแต่ว่าตอนนี้จากอิทธิพลของดวงดาวนะครับก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์การเข้าหาผู้อื่นการติดต่อนะครับหรือทําให้คนอื่นรู้ว่าเราเองมีความสามารถอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะก็ถือว่าดีนะไม่ได้เสียหายอะไรนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซินะครับว่า ไพ่จะเสริมเรื่องนี้อย่างไรนะครับได้ไพ่นะครับก็สีกิษณนะไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความสนิทสนมนะครับสนิทสนมเนี่ยไม่มีการแบ่งชั้นวรรณะด้วยนะเป็นในลักษณะแบบว่าความจริงใจความสบายใจนะครับนั่นก็หมายถึงว่าชาวราศีมีนถ้าคุณอยากจะประสบผลสําเร็จนะครับนะนะคุณจะต้องมีความเป็นกันเองคุณจะต้อง เรียกเข้าหาง่ายไม่เรื่องเยอะไม่เรื่องมากเป็นมิตรกับทุกคนนะครับแค่นี้แหละจะทําให้คุณเองประสบผลสําเร็จนะทั้งตัวคุณเองนะครับทั้งเพื่อนร่วมง,งานหรือเกี่ยวเรื่องของการงานจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของความสัมพันธ์สนิทสนมนะทำอะไรไงมันจะราบเรื่องนะครับก็ยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพา่โหราศาสตร์จะเสริมเรื่องนี้ยังไงนะครับก็ได้ไพ,พ่พระเกตเนะาะไพ่พระเกตเนี่ยไพ,พ่พระเกตก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่คอยส่งเสริม นะครับถ้าดาวเจ้าเรือนนะครับคือดาวพฤหัสอยู่ในภพดีเรืนอดีก็ช่วยกระตุ้นนะทาให้ดียิ่งข้าไปอีกนะครับทาให้มีจินตนาการนะทำให้มีจิตนาการนะทํา,าทให้แบบว่าคอยคิดคอยทําอะไรยังไงเพื่อตอบโจทย์นะครับความต้องการนะบางคนเป็นสายแบบว่าจิตคอนเทนต์นะก็จะคิดโอ้โหได้ดีคิดได้หลากหลายหรือเป็นคนที่ผลิตรายการหรือผลิตอะไรก็สุดแท้แต่เนี่ย จะทาได้ดีเลยเราจะมีไอเดียมีจินตนาการเนาะอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับการที่ตนุรักษ์เราไปอยู่ในเรือนของสังคมเราได้พ้อเกตนะก็พยายามนะครับหาโอกาสสวดมนต์นะครับพระที่ดังๆนะไม่ว่าจะเป็นพระแถวยุทธยาหรือพระพุทธชินราชพุทธโสธรหรือเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองอันนี้ก็จะเสริมให้เราเองเนี่ยจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของคอนเนคชันการติดต่อการเข้าหานะครับก็ประมาณนี้ ถือว่าดีนะเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดหนึ่งดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวปัญหาหรืออุปสรรคเราจะเรียกว่าพพอักลิเนาะอัลิเนี่ยมันแปลว่าเรื่องยุ่งยุ่นวุ่นนะครับเรื่องอึดอัดใจเรื่องไม่สบายใจนะครับอัลิไปอยู่ในเดือนไหนก็แน่นอนครับอักิลิอยู่ในเรือนของสหาช c ถ้าในมุมดีบริการสังคม เข้าหาสังคมตอบโจทย์ความต้องการของสังคมนะแต่ถ้าเป็นในแง่ร้ายเป็นการลกินีนะก็ให้เรามาระวังเพื่อนฝูงสังคมนะเวลาเข้าสังคมเพื่อนฝูงก็ขอให้มีมารยาทอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับไม่ยกตนข่มท่านนะฮะจะทําให้เราเองเนี่ยประสบผลสําเร็จได้อย่างดีเยี่ยมอย่ายึดมั่นถือมั่นอย่าถือตัวถือตนเด็ดขาดถ้าเป็นการลกินีนะมันจะพังเพราะความยึดมั่นถือมั่นของเราถือตัวถือตนนะฮะให้เรามาระวังไว้นะครับแล้วเรามาดูนะครับว่าไพ่จะเสริม เกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับได้ไพ่นะครับสีดาเนีก็ตอบโจทย์แล้วนะคือไพ่เป็นนี้เป็นไพ่อยู่เป็นนะเป็นไพ่เขาเรียกว่าเป็นไพ่นิ่งเป็นไพ่ไม่แสดงออกเป็นไพ่ไม่กระตกกระตากนะครับแต่คอยพิจารณาหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะครับและเป็นคนที่เก็บอารมณ์ค่อนข้างจะอยู่นะฮะนั่นก็หมายความว่าชาวราศีมีนคุณจะต้องนะครับควบคุมอารมณ์นะครับแล้วก็ไม่เผยเผยให้ใคร เขารู้นะครับว่าคุณคิดอะไรนะครับมองไม่ออกนะเขาจะไม่ไม่ออกว่าเราคิดอะไรยังไงเราจะนิ่งนะครับเราสังเกตจากผ้าเนหะ็นไหมผ้าที่ปิดแต่ว่าสายตาเนี่ยมองเข้าลอดผ้าก็แสดงว่าก็อยากรู้อยากเห็นเรื่องที่คนอื่นเขานะมีปฏิสัมพันธ์ด้วยเหมือนกันแต่ว่าไม่แสดงออกนิ่งนะก็เหมือนมาเตือนเรา,นะาเนี่ยเวลาจะทําอะไรยังไงอย่า,รยาก,กระตกกระตาอยู่นิ่งๆน,นะครับแล้วก็ใช้สติปัญญาไปตองกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น นะครับอย่างนี้แหละถึงจะทําให้เราเองรอดพ้นจากปัญหาต่างๆนะแล้วก็ไม่ถูกใครเบียดเบียนนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงหรือใครก็แล้วแต่เอาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่โหราศาสตร์จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงนะครับเออได้ไพ่นะครับอาทิตย์นะครับจันทร์แล้วก็นะครับพระพุธนะครับก็ถือว่าโอเคนะเราได้คู่มิตรมาหนึ่งคู่ก็คือนะครับดาวพระจันทร์กับดาวพระพุธนะครับเนะกยเพราพยายามนะครับพูดนะครับ คำจริงนะแล้วก็พูดแบบอ่อนหวานนะครับแล้วก็การสื่อสารเนี่ยให้ออกสื่อสารแบบอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับอย่าไปกระโชกโขก่าอย่าไปอะไรประมาณนี้นะครับพยายามสื่อสารแบบใจเย็นนะครับแล้วปัญหาต่างๆก็จะนะครับไม่เกิดขึ้นนะครับนะถ้ามีโอกาสสนมไหว้พระนะครับก็นะครับท่องคาถานะครับภาหุมมหาการนะครับก็จะทําให้คนอื่นเก่งใจเพราะคนอื่นเกรงใจเขาจะไม่มาเบียดเบียนเรานะครับนะนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาวพระอังคารกันนิดหนึ่งนะดาวพระอังคารเนี่ยท่านเป็นนะครับหัวใจเลยนะครับสําหรับชาวราศีมีนนะนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินกระแสเงินสดรายได้นะครับอีพบเรือนหนึ่งเนี่ยเป็นเรือนแห่งความสําเร็จนะครับพบสุภาษเนี่ยหมายถึงคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือนะครับหรือบางคนเองเนี่ยนะเอาสุภาพหมายถึงว่าต่างประเทศต่างถิ่นแดนใกล้นะครับ ระดุมพระนะครับมาทับรักก็แสดงว่าการเงินถึงตัวนะเขาอาจจะมีงานเข้ามาเยอะแยะนะครับนะหรืออาจจะมีผลงานมากนะครับเป็นช่วงที่เราได้รับความอ,อ,อะไรอ่ะคนยอมรับนะครับพอคนยอมรับปุ๊บเราก็มีชื่อเสียงเนาะเวลาทําอะไรไงมันก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จนะในเมื่อการเงินก็เหมือนความปรารถนาหรือสิ่งที่ปรารถนาเนี่ยมาถึงตัวก็แสดงว่าชาวราศีมีหลายๆท่านนะครับช่วงนี้ก็จะประสบผลสําเร็จ ในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาไม่ว่าจะเรื่องอะไรเขาแล้วแต่นะอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับตัวเองนะครับเปรียบเสมือนแม่เหล็กดูดเงินดูดทองดูดความสําเร็จเข้ามาก็ยินดีด้วยนะครับอีพบเรือนนึงมาจากเจ้าเรือนสุภาษะนะครับสุภาษะทับรัษนะครับก็มีคนอุปถัมภ์ค้าจุนมีคนคอยนะครับเขาเรียกว่าช่วยเหลือในลักษณะต่างๆหรือบางคนก็มีเณ์นะครับไปต่างถิ่นแดนไกลไปต่างประเทศนะครับเพื่อทําให้ตัวเองมีชื่อเสียงประสบผลสําเร็จนะได้หมดไม่มีปัญหาครับ นะคำว่าสุภาพรักนี่แปลว่าสิ่งนี้งานทั้งปวงเข้าหาเราถึงเรานะครับก็นะครับยินดีด้วยนะครับก็ไม่มีอะไรเสียหายมีแต่เรื่องดีๆนะก็ยินดีด้วยกับชาวราศีมีนนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิให้จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงให้ดียิ่งๆเข้าไปอีกนะครับก็คือไพ่มัสยานะครับคือไพ่ใบนี้นะครับก็มาบอกนะครับว่ามาย้ําแล้วกันนะครับว่าความสําเร็จนะครับ เข้ามาแล้วการเงินเข้ามาแล้วสิ่งดีงามเข้ามาแล้วนั่นก็หมายถึงว่าเป็นช่วงที่คุณพ้นเคาะแล้วเรื่องอะไรที่มันเคยติดติด,ตด,ข,ดขัดขัดยุ่งยุ่งุ่นมันจะค่อยค่อยขยับด,ดีขึ้นเรือ่อยๆตามความหมายนะครับของดาวพระเออของดาวพระอังคารน,นะครับก็คือดาวเจือริญนการเงินแล้วก็ดาวเจือรินสุภาะนะครับก็ไพ่ตัวนี้มาย้ำเนาะนะครับเรื่องที่มันยุ่งยุ่งรุ่นวุ่นเรื่องๆๆๆที่มันไม่ค่อยโอเคได้ผ่านพ้นไปแล้ว นะครับต่อไปเรื่องของการเงินจะขยับขยายดีขึ้นนะครับเรื่องความสําเร็จต่างๆก็นะครับจะได้มากขึ้นโอกาสต่างๆก็จะได้มากขึ้นทําอะไรก็มีโอกาสที่จะได้รับการยอมรับมากขึ้นมีชื่อเสียงนะาะยินดีด้วยนะครับชาวราศีมีมีโอกาสมีชื่อเสียงสูงนะครับเหตุผลจากสองหลักก็คือ1ดาวพฤหัสอยู่ในภพสหาชาในราศีพฤษิอันนี้ก็สังคมแล้วนะครับดาวความสําเร็จนะครับมาจากราศีพิจิก็ามา นะครับทับลักถึงลักชัยประมาณนี้นะครับแน่นอนครับชาวราศีมีนมีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงดังโด่งดังนะครับไปไกลถึงต่างถิ่นแดนไกลโกอินเตอร์กันเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับเอาละนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่โหราศาสตร์นิดนึงจะเสริมเรื่องนี้ยังไงให้ปังปูริเยเปปูริยังนะครับได้ไพ่พฤหัสนะครับกับได้เอ่อไพ่ราหูนะครับ ก็คือไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ที่ขัดแย้งกันโดยธรรมชาติอยู่แล้วเนาะดาวพฤหัสก็เป็นเทวดาเนาะส่วนราหูก็เป็นยักษ์เนาะนะครับซึ่งมุมมองความคิดเนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะนะครับนั่นก็หมายความว่านะครับเวลาเราทําธุรกิจธุรกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเราจะต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะเราไม่ไปเหยียดนะฮะมุมมองความคิดของคนอื่นเพราะ พื้นฐานแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเราก็จะต้องมีการดีลงานการเจรจากันคุณถึงจะประสบผลสําเร็จนะครับในเรื่องของการเงินและความสําเร็จก็โอเคแหละอาจจะมีความคิดต่างในเรื่องของความคิดแต่ผลงานนะครับมันสามารถที่จะหลอมรวมกันได้โดยดีนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะฮะเรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึง ดาวพระพุธท,ท่านเป็นดาวเจ้าเรือนพันทุนะฮะที่แปลว่าบ้านรถที่ดินหลักทรัพย์นะอีกภพเรือนหนึ่งในราศีกันเราจะเรียกว่าภพปัตตนีที่แปลว่าคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาหรือคู่ครองหรือแฟนนั่นเองนะครับโอเคละ่ะไม่มีปัญหานะครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยไปอยู่ในราศีพฤษภนะก็จะเป็นในช่วงของวันที่ยี่สิบห้าจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลาสิบสามนาฬิกานะครับสิบสี่นาะทีนะ เขาเารียกปัตนิเป็นสหาชะนะครับคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะได้เพื่อนหรือคนรู้จักแนะนําให้หรือคนสนิทอะไรประมาณนี้นะครับมีเกณฑ์นะสาหรับคนโสดนะแล้วก็จะเป็นช่วงที่นะครับคุยกันภาษาเดียวกันนะเหตุผลก็เพราะว่าดาวเจ้าเรือนคู่ครองถึงตัวเราเองในภพสห a ชะมีอะไรยังไงสามารถปรึกษาหารือคุยกับคู่สัญญาหรือคู่ครองได้นะเน้นความเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดนะครับก็คือเราเป็นอะไรยังไง ถ้าเขารับได้นั่นก็คือช่วงนี้นะก็ถือว่าผูกตามดวงดาวนะครับอีพบเรือนหนึ่งนะฮะมาจากเจ้าเรือนพันธุพันธุก็แปลว่าบ้านรถที่ดีหลักทรัพย์นะพันธุไปสหาหัสเนี่ยช่วงนี้เนี่ยครับก็จะสนิทกับคนที่บ้านสนิทกับที่ทํางานนะครับหรือมีการคุยกับที่บ้านบ่อยขึ้นนะครับหรืออาจจะมีญาติพี่น้องติดต่อเข้ามานะครับคุยก็เป็นเรื่องของความสนิทสนมนไปก็ไม่ได้เสียหายอะไรก็ก็ดีนะครับบางคนก็มีการติดต่อเพื่อ ก่อ,อร่างสร้างตัวซื้อหลักทรัพย์อะไรก็ได้หมดนะครับไม่ไม่ได้เสียหายอะไรก็คือว่าดีนะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเรื่องนี้ยังไงให้ดียิ่งขึ้นนะครับก็คือนะครับไพ่สีวิษนุเนาะไพ่สีวิษณุนะครับเป็นไพ่ที่เขาเรียกเป็นไพ่ทรงยศเต็มองนะนั่นบ่งบอกถึงความเพียบพร้อมนะครับนะก็ชาวราศรีมีนนะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ผู้สัญญาที่มีความเพียบพร้อม คุณมีเกณฑ์ที่จะเจอคู่ครองนะครับหรือแฟนที่มีความเพียบพร้อมนะครับก็ถือว่าโอเคนะหรืออาจจะมีนัยยะว่าถ้าคุณจะเลือกใครหรือเลือกคู่ครองช่วงนี้ที่ถูกตามดวงดาวนะครับถูกตามจริตไพ่นะครับก็คือหาคนที่สามารถดูแลเราได้หรือพาไปไหนมาไหนแล้วเราไม่ไอายคนนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปร่างหน้าตานะครับทรัพย์สินเงินทอง นะครับหรือองค์ความรู้นะครับก็แล้วแต่จริตเนี่ยบางคนเนี่ยเขาไม่ได้ชอบหนาตาไม่ได้ชอบเงินทองเขาต้องการความรู้ก็มีนะครับแล้วแต่จริตนะครับหรือแล้วแต่นิสัยเราว่าจะชอบยังไงได้หมดเลยนะก็คือเรามีเกณฑ์ที่จะเจอคนถูกใจอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับบางทีมันความรักมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเงินทองหรืออะไรนะบางทีต้องการแค่ความเข้าใจก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับไพ่โหราศาสตร์เสริมเรื่องนี้ยังไงให้ดียิ่งขึ้น นะครับก็ได้พ่อสุกนะครับกับพระเกตนะอ่าก็ถือว่าโอเคนะครับพ่อสุกก็เป็นเรื่องของการเงินนะครับความรักนะดาวเนาะพระเกตก็มากระตุ้นนะครับส่งผลให้ชาวนะครับราศีมีนเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่มีความรักค่อนข้างจะโอเคนะบางคนก็โรแมนติกนะครับบางคนก็อาจจะสร้างความสุขนะครับให้กับชีวิตคู่กับครอบครัวหรืออะไรประมาณนี้นะก็ถือว่าโอเค นะครับนะท่านใดมีโอกาสสวดมนต์ไว้พาก็นะครับท่องคาถามหาสเสน่ห์กันนิดนึงนะเติมความหวานก็คือคาถาขุนแผนชมตลาดนะครับก็จะส่งผลให้เรื่องของความรักเราเนี่ยรับรื่นนะแล้วก็จะรู้สึกลกใคร่กันมากขึ้นนะครับนะครับต่อไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพฤะศุกกันนิดนึงนะดาวพฤะศุกเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีตุล นะครับเราจะเรียกว่าพบมรณะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจผิดหวังไม่ได้ดังใจนะครับอีพบเดือนหนึ่งนะครับในราศีนะครับพฤษศเนี่ยเราจะเรียกว่าพบสาหาชะนะครับคาว่าสาหาชะก็แปลว่าเพื่อนฝูงสังคมคนสนิทคนใกล้ชิดนะครับเพราะตั้งแต่วันที่นะฮะยีบเปไปจนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา14บสี่นาฬกายี่นาที ดาวเจ่อเรือสหชะเป็นเกษตรนะครับและยังได้ตําแหน่งพิเศษด้วยนะครับเขาเรียกได้ตตาแหน่งประคุมเกณฑ์ที่แปลว่าหอมหวนะแปลว่านิยมชุมชอบก็แสดงว่าช่วงนี้ชาวราศีมีนนะครับจะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของสังคมคนหมู่มากนะครับได้รับการยอมรับประสบผลสําเร็จมีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงนะครับก็นะครับยินดีด้วยเลยนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่มีเกณฑ์ที่จะเจอการยามิตรที่ดีนะครับก็ถ้าในพื้นดวงคุณไม่ได้เสียเกี่ยวเพื่อนนะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับสิ่งดีๆจากสังคมหรือเพื่อนฝูงแต่ถ้าเกิดในพื้นดวงนะครับเป็นการัดกินีก็อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงก็อาจจะปวดหัวนะครับกับเพื่อนเก่าหรือคนที่รู้จักกันมานานๆได้เช่นกันเพราะอีพบรือนหนึ่งมาจากเจ้าลุนมอระนะครับคำว่ามอรณะไปอยู่ในเรื่องของสหาชาก็แสดงว่าอาจจะอึดอัดลําบากใจจากเพื่อนฝูงคนสนิทค,คนใกล้ชิดพี่น้องท้องเดียวกันนะครับหรือ,ออาจจะ มีปัญหานะครับในเรื่องของการเดินทางระยะใกล้ๆไม่ไม่ใช่เดินทางประเทศนะเอาแค่ใกล้ๆอ่ะเขาว่าใกล้ๆค,คือนะครับจากบ้านไปหน้าบ่อซอยนี่ถือว่าใกล้หรือจากจากบ้านไปที่ทํางานนี้ก็ถือว่าใกล้คือถ้าไม่ได้ข้ามจังหวัดก็ถือว่าก็ถือว่าใกล้นะครับแต่ถ้าข้ามจังหวัดเป็นต้นไปก็ถือว่าไกล้ละนะครับนะอ่ะนะก็ถือว่า ถ้าเป็นการกินนี้ก็ต้องระมัดระวังจะคบหาใครอะไรยังไงก็ดูให้ดีหน่อยแล้วก็อาจจะเจอเรื่องยุ่งยุ่งนะครับจากสังคมหรือคนอยู่มากหรือเจอปัญหาซ้ําๆเดิมๆของคนสนิทคนเพื่อนชิดเพื่อนฝูงอะไรประมาณนี้ก็ให้ระมัดระวังหน่อยนะครับอ่ะเล้วเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนะก็อันนี้เป็นไพ่ครอบครัวนะจริงๆเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสถาบันครอบครัวนะครับก็คือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุกสินทุกอย่างทําอะไรก็ให้ปรึกษา คนในบ้านคนในครอบครัวหรือคนที่เรารักอะไรประมาณนี้หรือหัวหน้างานหรือใครก็ได้เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความสมัครีของครอบครัวนะครับปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายได้นะครับหรือปัญหาทุกอย่างจะราบลื่นหรือดีดีเกินคาดเนี่ยนะครับก็คือจะได้รับความเห็นชอบจากครอบครัวนะทำอะไรก็อย่าขมหน้าขมตานะครับปรึกษาหารือคนที่บ้านนิดนึงนะครับเพื่อชีวิตที่ผาสุขและสะดวกสบายนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าไพ่ โหราศาสตร์จะเสริมเรื่องอะไรนะอันนี้เป็นไพ่ที่เขาต้องบอกว่าเป็นไพ่ไม่ค่อยดีนะอาทิตย์กับนะครับพระราหูเนี่ยเขาเป็นดาวคู่ศัตรูกันนะครับเวลาเจอกันทีไรก็มาที่จะมีในเรื่องของความไม่เข้าใจกันนะครับขัดแย้งกันนะในเรื่องของมุมมองความคิดทัศนคติที่ไม่ตรงกันนะครับสําหรับท่านใดที่นะครับมีปัญหากับคนในครอบครัวนะครับมีปัญหากับเพื่อนฝูงอะไรประมาณนี้ก็พยายามนะครับเปิด ใจคุยกันนะครับถ้าเปิดใจคุยกันได้ก็สามารถไปต่อได้ถ้าเปิดใจคุยกันไม่ได้ก็คือเขาต้องทางใครทางมันแหละเพราะว่ามันเหมือนกับยืนกันคนละฝั่งอนะ่ะอีกคนนึงมืดอีกคนนึงสว่างนะครับอีกคนนึงคือมันมันคนละอย่างก,กันเลยอ่ะมุมมองความคิดมันไม่ตรงกันเลยนะครับก็คือบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนความคิดคนอื่นได้น,นะนะเราก็เปลี่ยนความคิดเราเนี่ยแหละนะครับว่าเราจะเลือกคบนะครับเพื่อนฝูงอะไรยังไงนะครับ จะหลีดตรงกันไหมเพราะไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องของเพื่อนฝูงคนสนิทคนใกล้ชิดและได้พักเราหูกอาทิตย์เนี่ยมันก็นหมายถึงว่าถ้าเรามีเพื่อนและเป็นเพื่อนกินนะครับก็อย่าไปยุ่งเลยเสียเวลานะครับเพื่อนแท้เนี่ยมีไม่กี่คนหรอกสามคนคนสองคนก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับไม่ต้องมีเป็นร้อยไม่ต้องมีเยอะหรอกนะครับขอแค่ว่าเวลาลําบากเดือดร้อนเนี่ยช่วยเราเต็มที่ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับนะครับเอาละต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะ เรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดนึงนะดาวพระเสาร์ก็ยังคงเป็นปัญหาหลักนะครับเกี่ยวเรื่องของโอกาสนะเพราะเป็นเรือนลาบผลเป็นเรือนความโชคดีอะไรประมาณนี้เนาะก็ตกอยู่ในเรือนวินาศนยครับเรียกว่าลาภวินาศมักที่จะถูกแย่งของนะครับมักที่จะถูกบิดเบี้ยนนะครับหรือทําอะไรยังไงมันก็ไม่ค่อยได้ดังใจเท่าไหร่เนาะเวลาลาบผลตก นะครับวินาศหรือถูกเปลี่ยนตัวหรือถูกเปลี่ยนตำแหน่งหรือถูกแย่งชิงโอสารพัดนะก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะลาล่าผลตกเรือนวินาศเนี่ยก็จะทําอะไรยังไงต้องะระมัดระวังใหญ่ไว้ใจคุณง่ายนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิไพ่จะเสริมเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนะครับก็ต้องพิสูจน์ตัวแหละนะครับไพ่ซีดารุยไฟอ่ะก็คือพระซิดาเนี่ยไปอยู่กับนะครับทศกัณฐ์ที่กรุงลงกาเนี่ยมานานมากเลย นะครับแล้วพอกลับเมืองเนี่ยแล้วก็ท้องกลับมาด้วยนะเขาก็หาว่าไปมีอะไรกับนะครับทศกัณฐ์น่ะนะแต่จริงๆอ่ะไม่ใช่หรอกจริงๆเนี่ยก็กับพระรามนั่นแหละเพราะเคยไปหากันอยู่นะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าท่านอยากจะพิสูจน์เนี่ยนะครับให้ประชาชนเขารู้อะไรงู้นท่านก็เลยยอมเลยว่าถ้าเกิดว่าท่านมีใจแหกับทศกัณฐ์ขอให้ไฟไหม้อะไรประมาณนี้นะก็ปรากฏว่าไม่ไหม้ทุกคนก็เลยต้องกลับไหว้นะครับก็เหมือนเล่าเนาะ มือนเราต้องพิสูจน์ความจริงครับนะบางทีคําพูดมันอาจจะไม่ค่อยชัดนะแสดงให้เห็นนะแสดงให้เห็นเนี่ยดีที่สุดนะครับและปัญหาอะไรต่างๆที่มันยุ่งยุ่งยุ่นมันจะหายไปหมดเลยนะครับก็ขอให้จริงใจตั้งใจแล้วก็ทุ่มสุดตัวนะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านหมดเลยนะไม่ว่าจะปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่กานพูดยากอ่ะไอ้ควาว่าลาภไปวินาศแล้วได้ไพ่ใบเนี้ยมันต้องมันต้องพิสูจน์กันค่อนข้างจะเยอะนะครับก็ต้อง นะครับเต็มที่เลยนะนะครับถึงขนาดยอมพีพีชีวิตตัวเองได้อ่ะลุยไฟอ่ะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิไพ่โหราศาสตร์นะครับก็นะครับได้จันทคุลุสุริยานะครับก็คือดาวอาทิตย์ดาวจันรดาวพฤหัสก็ต้องพิสูจน์ตัวครับนะถ้าเราพิสูจน์ตัวได้ก็จะมีชื่อเสียงนะครับจะประสบผลสําเร็จนะครับได้อย่างดีนะเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่นะครับบ่งบอกถึงความสําเร็จนะครับที่สูงส่งนะจันทคุลุสุริยาเลยนะอันนี้ถือว่า ปังเลยถือว่าดีเลยนะต้องพิสูจน์ตัวพอสมควรพบเรือนไม่ค่อยดีครับนะดาวลาภระตกวินาศเนี่ยนะครับดีที่ได้ไพ่ดีมาคอยเตือนสตินะครับนั่นหมายถึงว่าเราจะต้องตั้งใจจริงหรือทําอะไรก็สุดแท้แต่อาจจะเหนื่อยมากกว่าปกติหน่อยนะครับแต่นะครับความสําเร็จมีขึ้นในอนาคตแน่นอนนะครับแต่เหนื่อยนิดนึงนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระราหูกันนิดหนึ่งนะ ดาวพระหูเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับในราศีกุมซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศอยู่แล้วนะที่แปลว่าเสียหายนะวินาศแปลว่าเสียหายวินาศแปลว่าอึดอัดนะครับไม่สบายใจหรือเจอเรื่องไม่คาดคิดคาดฝันเนาะวินาศไปไหนวินาศถึงตัวเขาเรียกว่าวินาศทับลักนะก็ทาอะไรอย่าประมาทนะครับมีเกณฑ์ที่คนจะเข้าใจผิดค่อนข้างจะง่ายเนาะแล้วก็ทําอะไรก็สุดแท้แต่นะครับต้องพิจารณายอย่างรอบคอบ คำว่าวินาทับรักเนี่ยบางครั้งเหตุผลก็ช่วยไม่ได้เนาะนะครับบางทีมันเหนือเหตุผลเนี่ย et, อย่างเช่นพวกภัยพิบัติอย่างเงี้ยอุบัติเหตุอย่างเงี้ยอะไรที่มันไม่คาดคิดไม่คาดฝันยังไงก็ต้องระมัดระวังเราก็ต้องระมัดระวังเท่าที่เราระมัดระวังได้นะครับส่วนผลมันจะเป็นยังไงนะครับมันก็จะเป็นอีก <reopen> เรื่องหนึ่งนะครับนะแต่ยังไงก็ต้องระมัดระวังเราไม่ประมาทถ,ถือว่าโอเคแล้วนะครับอ่ะแ๋ยวเรามาดูซิวินาทับลักนี่ถือว่าไม่ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูซีพระจะเสริมเรื่องนี้อย่างไรนะครับก็ให้ามาเตือนว่าอย่าอย่าหลงผิดแล้วก็อย่าถือโกรธนะครับต้องมีอภัยเยอะๆนะถ้าเกิดว่าเราหลงผิดแล้วก็โมโหง่ายหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะทําให้นะครับเหมือนราดน้ํามันนะไปนในกองเพลิงม,มันจะยิ่งยุ่งไปกันใหญ่เลยเพราะไพ่ปรัสุรามเนี่ยเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะนะครับบางครั้งเหตุผลก็คุยไม่ได้นะครับมันเป็นเรื่องของ เหมือนเราไปเจอคนที่เขาไม่มีเหตุผลน่ะแต่เขามีอํานาจเหนือ,อกว่าเราอะ่ะเขาเก่งกว่าเราทุกอย่างเลยประมาณนี้โอ้พูดยากนะครับมันจะยุ่งยุ่งวุ่นๆ่นเยอะเลยนะยังไงก็สุดแท้แต่นะครับให้เรามีสตินะครับดีที่สุดแล้วก็อย่าไปหาเรื่องหาเราคนที่เขามีอํานาจราชศักมากกว่าเรานะครับจะถูกจะผิดยังไงเนี่ยก็ต้องดูหนักเบาให้เป็นนะครับนะ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพโรสตร์จะพิจรารณาอย่างไรนะครับก็นะครับได้ไพ่อังคารสุกเนาะ เสุกปากหวานอาคารับเอานะก็ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่มีอะไรนะครับก็ให้ในสิ่งที่เราให้ได้ในลักษณะของอะไรก็สุดแท้แต่นะครับคําว่าให้แต่ก็ไม่ได้เกินลิมิตนะไม่ใช่ว่าโอ้โหให้แบบในสิ่งที่มันยุงย่งยุ่นวุ่นไม่ใช่นะก็คือเป็นลักษณะแอบแบบ,บพอให้ได้อะไรประมาณนี้เพราะถ้าอะไรที่มันเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะเกี่ยวกับในเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องที่มันยุงย่งยุ่นวุ่นนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่มัน ผิดพลาดเนี่ยอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับยังไงก็ต้องขอให้มีสติไว้นะครับนะอ่ะนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดกันได้นะครับยังไงก็กราบขอขมาอภัยด้วยนะครับขออห้ทุกท่านโชคดีมีความสุขรวยๆเฮงๆมาฟังผมเกตเก้าพี่ดูตลอดสวัสดีครับครับผมอาจารย์เกตเก้าพี่ดูตลอดเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ ก็นะจะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของออสิ่งมงคลก็คือหลักๆก,ก็คือการบูชาดวงแล้วนัาา่นแหละเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกด,ดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตามตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ นานระยะเวลาในการทําก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยเเสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ดนทำให้หนักและกลายเป็นเบาแลาวสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมในเพลย์ลิสต์นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ